Suzuki GSX-S1000S นะครับ Katana วิ่ง 6,000 กิโลเท่านั้นนะครับ ปี 2020 ดุดันเร้าใจนะครับ คันนี้ป้ายแดง 570,000 บาทนะครับ เราตั้งไว้เพียง 319,000 บาท ห่างกันเกือบครึ่งเลยนะครับ คันนี้เลยครับ S1000S Katana ปี 2020 นะครับ เจ้าของเดียววิ่ง 6,000 กิโลเท่านั้น หายากนะครับ ใหม่มากๆ สภาพเดิมสีมากับสีเทานะครับ สวยงามมากครับ ดอกยางเหลือๆน็อตทุกตัวไม่เคยขยับนะครับ สวยงามมากดูยางอยู่ด้านในครับ ใหม่กริบๆเลย ใครหาซูซูกิแรงๆ ไปใหม่แปลกแหวกแนวนะครับคันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับน็อตตัวไม่เคยขยับ สีเดิมโรงงานนะครับ มีชื่อสีด้วยนะครับ สีเทา Metallic Mystic นะครับ โอเค บอก ใครได้ไปพร้อมซิ่งเลยครับคันนี้ดูลูกเลขไมล์กันนิดนึงนะครับ โอเค6,000 กิโลเท่านั้น คันนี้ปี 2020 นะครับ แต่ว่าจดทะเบียนมกราปี 2021 นะครับฟังเสียง เครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับ โอเค ดุดันเร้าใจนะครับ ราคาเราตั้งไว้เร้าใจเลย 319,000 บาทเท่านั้น ใครสนใจโทรตามเบอร์ติดต่อด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ